ข่าวด่วนครับทุกคนทำเอาแฟนคลับน้ำตาไหลเลยนะครับ เมื่อพ่อเอกพ่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ได้มีการโพสต์รูปอุ๋งอิ๋งนะครับเซ็นสัญญากับสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงรูปนี้เลยนะครับ เมื่อคืนนี้ครับทุกคนแฟนเพจนะครับพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งแฟนเพจเนี่ยได้มีการโพสต์รูปอุ๋งอิ๋งนะครับสวมชุดแดงนะครับยืนถ่ายรูปคู่กับพ่อโจ แล้วก็มีพ่อเอกแม่หน่อยประกบด้านข้างนะครับเป็นรูปที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเซ็นสัญญากับพ่อโจนะครับและพ่อเอกก็ได้เขียนข้อความเอาไว้ว่ารูปนี้มีความหมายมากๆนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าในช่วงนี้นะครับก็เป็นกระแสเกี่ยวกับนะครับหมอลำคืนสัญญาหมอลำลงจาก เขาเรียกว่าอะไรลงฤดูกาลนี้อะไรแบบนี้ครับทุกคนก็เป็นกระแสที่ นักข่าวเนี่ยเอาไปทำข่าวกันเพราะว่าเมื่อวานนี้นะมีกระแส ปรับในเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไรฉีกสัญญา2ล้านบาทใช่ไหมครับพ่อเอกครับทุกคนก็ได้มีการโพสต์รูปนี้ครับและก็เขียนข้อความเนี่ยเอาไว้อย่างที่บอกนะครับว่ารูปนี้มีความหมายมากๆและนะทุกคนต้องบอกว่าเราเชื่อมั่นนะครับในตัวของครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับพ่อเอกโพสต์รูปนี้เราก็น่าจะตีความหมายออกแล้วนะครับว่าสัญญาทุกอย่างเนี่ยมีความหมายเซ็นไปแล้วทุกอย่างมีความหมายเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับพ่อเอกถือว่าทำดีมากๆครับที่โพสต์รูปนี้ออกมานะครับท่ามกลางแฟนคลับครับทุกคนที่เข้าไปแสดงความชื่นชมพ่อเอกและน้องอุ๋งอิ๋งและก็ครอบครัวนะครับทุกคนนะต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยโอ้โหถ้าพูดเลยก็คือเกิดจากหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเกิดจากการปลูกปั้นนะครับเบื้องหลังความสำเร็จเนี่ยเกิดจากบอสโจยมนินทร์ทั้งนั้นเลยนะครับที่สร้างให้น้องมีวันนี้ได้นะครับก็โอ้โหเราเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกว่า มีความหมายจริงๆนะครับเหมือนกับที่พ่อเอกได้มีการโพสต์เอาไว้ไม่มีผิดนะครับทุกคนอ่ะทางด้านนะครับพ่อโจนะครับก็ได้มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นในรูปดังกล่าวด้วยนะครับซึ่งพ่อโจเนี่ยก็บอกว่าหัวใจนี่นะครับสั้นๆครับทุกคนแต่ได้ใจความสุดๆนะครับพ่อโจก็บอกว่านี่คือหัวใจสำคัญของพ่อโจเลยนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นศูนย์หน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะครับอย่างวันปิดฤดูกาลครับทุกคนอุ้มอิ่มเนี่ยเล่าความรู้สึกเนาะวินาทีที่พ่อโจเนี่ยประกาศนะครับประกาศชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนที่น้องจะโชว์ใหม่ใช่ไหมครับที่ร้องเพลงของคุณต่ายอรทัยเนาะ พ่อโจประกาศเลยนะครับด้วยความภาคภูมิใจของพ่อเราเห็นรอยยิ้มของพ่อโจนี่เรารู้เลยว่าพ่อโจเนี่ยมีความสุขมากๆและอุ๋งอิ๋งก็คือแบบเป็นหัวใจของพ่อโจจริงๆนะครับบอสโจก็ประกาศออกมานะบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงศูนย์หน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับต้องบอกว่าสตอรี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานั่นก็คือการที่แบบน้องเคยลำบากมาก่อนแล้วก็กว่าจะมาเจอหัวหน้าวงที่โอ้โหคร่ำหวอดในวงการโซเชียลนะครับทุกคนคือคลิปวิดีโอดังกล่าวเนี่ย อย่างที่อิมบอกคลิปวันที่อุ๋งอิ๋งมาออดิชั่นหลังเวทีหลังห้างนะครับทุกคนเป็นปรากฏการณ์จริงๆนะครับเป็นปรากฏการณ์มากๆทุกคนบางคนแบบกำลังจะคิดสั้นอย่างเงี้ยมีคลิปอุ๋งอิ๋งเด้งขึ้นมาแล้วก็เปิดดูคลิปวิดีโอน้องนะครับทำให้ กลับใจนะครับทุกคนกลับใจแล้วก็หันรถกลับบ้านอันนี้เป็นระดับ สูงด้วยนะครับต้องบอกแบบนี้เลยว่าเป็นระดับสูงมากๆด้วยที่คิดจะทำแบบนั้นแต่มีคลิปของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเด้งขึ้นมาครับและมีอีกหลายๆจังหวัดนะครับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปน้องและทำให้หลงรักน้องจนถึงทุกวันนี้กลายเป็นกระแสหมอลำ fever ที่เกิดจากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับอย่างที่บอสโจบอกว่าตั้งแต่เกิดมาอายุ 40 เนี่ยยังไม่เคยเห็นหมอลำคนไหนที่ได้รับมาลัยทุกคืนแบบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยแต่ละคืนเนี่ยโอ้โหหลักหมื่นหลักแสนกันทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนก็ดีใจกับความสำเร็จ ของอุ๋งอิ๋งด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วก็พ่อโจด้วยก็แล้วกันนะครับในส่วนของสัญญาของอุ๋งอิ๋งอันนี้อิมไม่ทราบเนาะว่าน้องเซ็นกี่ปีแต่ทีเนี้ย คือน้องเคยได้พูดเอาไว้นะครับเคยได้ลั่นวาจาเอาไว้ว่าอุ๋งอิ๋งจะไม่ทิ้งวงไปไหนหลาจะไม่ทิ้งพ่อโจไปไหนนะครับก็จะสู้ไปด้วยกันไม่ว่าจะเจออะไรนะครับนี่คือคำพูดจากปากเด็กน้อยๆตาดำๆครับทุกคนซึ่งตอนนั้นน้องเพียงแค่อายุ16เอง16เองเนาะ16นะวันนั้นที่นั่งพูดกับแม่ติ๋มอะอุ๋งอิ๋งอายุ16ปีและพูดแบบเหมือนเป็นผู้ใหญ่เหมือนเป็นผู้นำเลยครับทุกคนและน้องเคยพูดแบบหลายครั้งนะว่าหลาจะพาให้พ่อโจเนี่ยดังขึ้นวงเนี่ยดังขึ้นก็เหมือนที่น้องพูดจริงๆและจะพาพ่อโจเนี่ยจับเงิน พันล้านและตอนนี้ทุกคนดูสิครับพรีเซนเตอร์เนี่ยเข้ามารัวๆเลยทีเดียวนะครับและล่าสุดบอสโจก็ได้มีการแชร์ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยไหมนะครับทุกคนปลากระป๋องยี่ห้อดังเชื่อว่า จะได้มาสนับสนุนนะครับคิดว่าจะได้มาสนับสนุน นะครับ นะอุ้มอิมเชื่อว่านะครับโหสุดยอดมากๆเลยนะครับทุกคนสำหรับรูปนี้ที่พ่อเอกโพสต์เอาไว้นะครับแล้วก็ตอนนั้นคือพ่อเอกกับแม่หน่อยอ่ะพ่อเอกตัวผอมมากเลยนะครับแต่ทุกวันนี้พ่อเอกคืออ้วนท้วนสมบูรณ์มากๆนะครับแล้วก็แม่หน่อยก็คือตอนนั้นคือใส่ชุดเขียวนะก็เป็นชุดแบบ โน้ตไตเติ้ลนะเป็นชุดแบบรถแห่นะครับทุกคนคือน่ารักครับคือพอเราย้อนกลับไปดูภาพเก่าอันนี้แล้วเรารู้สึกเอ็นดู นะครับเราย้อนกลับไปดูภาพเก่านะครับของ อุ๋งอิ๋งของพ่อโจแล้วก็แม่หน่อยเนี่ย แล้วพ่อโจคือแบบทำหน้าแบบว่าจริงจังมากนะครับทุกคน นะครับ เนาะทำหน้าจริงจังมาก นะครับ เนาะเราเห็นภาพนี้แล้วทุกคนรู้สึกยังไงบ้าง นะครับก็นะเราเห็นแต่ถึงความสำเร็จนะครับความปัง นะทุกคนและวันที่พ่อโจรับอุ๋งอิ๋งวันออดิชั่นบอสโจคือเหมือนแบบ นัดใส่เสื้อสีแดงครับทุกคนมันเป็นสัญลักษณ์ของความเฮงของความปังจริงๆนะครับนะที่พ่อโจเนี่ยได้มีการ ใส่เสื้อในวันนั้นแล้วก็อุ๋งอิ๋งไปออดิชั่นก็คือน้องเคยพูดเอาไว้ว่าอย่ากักความฝันนะครับ น้องอิงบอกว่าอย่ากักความฝัน น้องจะบอกกับ ศิลปินทุกๆคนที่มาออดิชั่นนะครับว่าใส่ให้เต็มที่นะครับ น้องจะบอกว่าใส่ให้เต็มที่นะครับสำหรับทุกคนนะฮะ เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอิ่มข่าวกระแสก็เอาเรื่องนี้ครับทุกคนมานำเสนอนะครับทุกคนนะ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ เราเห็นแล้วเราก็คงจะแบบพ่อเอกคงจะนึกถึงในช่วงนี้มันมีกระแสในเรื่องของสัญญาหมอลำนะครับพ่อเอกก็คงจะมีการโพสต์นะครับแล้วก็มีการนึกถึงนะครับเนาะทุกคน เราก็เชื่อมั่นนะครับในครอบครัวของน้องแล้วก็ครอบครัวของ นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อๆแม่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันช่วงนี้อุ๋งอิงอยู่บ้านนะครับเมื่อคืนนี้ก็มีการแบบว่าไลฟ์นะครับให้กับพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับเนี่ยได้ชื่นชมกันแล้วน้องคือน่ารักมากอุ๋งอิงอ่านแชทอ่านคอมเมนต์เกือบทุกคอมเมนต์เลยเมื่อคืนนี้สุดยอดมากๆเวลาที่น้องว่างเนี่ยน้องก็จะอ่านแบบนี้นะครับน่ารักแล้วก็ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้อิ่มข่าวกระแสก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับรักทุกคนครับ